สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับแพงอีกครั้งกับเกม Monster Hunter Wilds วันนี้ Rey Dau ส้มเข้าเนาะ พอๆกับ Arch-Tempered ละมั้งอย่างนี้ ก็ แพงไปนั่งอัดคลิปมาเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่า เมื่อเช้าเพิ่งตื่นสายนิดหน่อย แล้วก็ลองเล่นลองจับอะไรดูบ้างนิดนึง รู้สึกว่ามันน่ารำคาญพอสมควรเลย ก็ แพงเอาปืนธาตุไปยิงมันเนาะ เป็นปืนน้ำก็ เรื่อยๆ <laughs> อาวุธอาเทียเหมือนเดิม ตัวนี้ความน่ารำคาญของเขาคือเขาจะ เรียกสายฟ้าซ้อนลงมาสองครั้งอะนะคะ ก็คือเหมือนกับปกติท่าของเขาที่ปาดแล้วมีสายฟ้า มันจะมีสายฟ้าฟาดซ้ำลงมาอีกทีหนึ่ง ก็เป็นยังไงไปดูกัน ไอคอนสีสวยจังเลย เห็นแล้วอยากกินไอติมยังไงไม่รู้ อ่า Sneak Attack ก่อนเลย ชุดเขาเท่ดีค่ะ มันชอบมาก พรุ่งนี้วันที่หนึ่งแพงว่าแพงจะไปร้านชาไทม์นี่แหละ ก็แถวศูนย์สิริกิติ์นะคะ ไปเจอกันได้ มี collab กับ Monster Hunter Wilds เนาะ ก็ feel feel มอนฮันคาเฟ่แหละ แพงว่า มีโปรโมชั่นมีอะไรเยอะมาก ต้องไปจัดซะหน่อยแล้ว โอเค ขี่เรียบร้อยค่ะ ตัวนี้แพงรู้สึกไปเองหรือเปล่าไม่รู้เขาดิ้นมากเลยอะ <laughs> อาจจะเพราะว่าไม่ได้ขี่ Rey Dau บ่อย ส่วนใหญ่ไปตีแต่อาร์คเวลซะเยอะนะคะภาคนี้ แต่ก็เป็นตัวที่สู้สนุกระดับหนึ่งเลย แพงพยายามทำลายปีกเขาอะนะคะ ก็จุดที่มันเป็นสีฟ้าทั้งหลายเนี่ย มันเป็นจุดอ่อนสำหรับปืน ก็แล้วก็หัวเขา ความจริงแพงกันเสียงได้ระดับหนึ่งเนาะ แต่ว่า แพงกาดเอา เอาเป็นสีบ อยากจะหาจังหวะเอาหินตกใส่หัวเขาเหมือนกัน เนี่ยเห็นไหม มันจะเรียกซ้อนอีกทีหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยแหละค่ะ รอบแรกแพงตายแบบตายเพราะท่านี้แหละ คือแพงนอนไม่ลุกอะแล้วแบบ แล้วมันก็ฟาดซ้ำลงมาตอนจะลุกพอดี แล้วแพงก็ตาย <laughs> stamina หมดได้ง่ายๆเลยอย่างงี้ ก็เพราะงั้นถ้าอะไรกลิ้งออกได้ก็กลิ้งกันนะคะ เห็นอย่างนี้ก็เป็นลูกขนุนมาแล้วหลายรอบเหมือนกัน quest นี้เขาให้ชุดแกมมาเนาะ ได้ตั๋วแกมมาไปทำชุด ก็แพงไม่ได้ใช้ skill เท่าไหร่ แต่ว่าสีเขาสวยมากเลยอะ คือมันเรืองแสงอะนะคะ ก็เหมือนชุดตรงตรงตัวแพงอะ เห็นไหม มันจะมีเรืองแสงสีน้ำเงินน้ำเงินนิดนึง อ่า อย่างเงี้ยแหละ <laughs> แต่คือสภาพอากาศตอนนี้มันพายุทรายนะคะ เพราะงั้นแล้วมองชุดแพงไม่ค่อยเห็นหรอก เศร้ามาก นี่เนี่ย โอ้ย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  มีจังหวะผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึง อ่า นั่นแหละ แพง แพงจะพยายามล่อเขาไป ถล่มหิน ให้ความร่วมมือนิดนึง อยากจะล่อไปตี แต่ว่าเหมือน Rey Dau จะไม่เข้าใจ โอ้ย ยังไม่ได้ อีกนิดนึง ขยับมานี่เร็ว มานิดนึง ไม่เอาปีกเอาขา เดินมาเร็ว เดินมานี่เดินมาเร็ว เดินมา ขยับออกมา นี่แน่ พันเจ็ดสวยๆ อืม เนี่ยค่ะ จุดที่แพงพยายามจะ ยิง แต่มันเล็งยากมากเลยแหละ งั้นแพงก็จะพยายามตีหัวเขาก่อน อ้าว สายฟ้าไม่ออกหรอม จังหวะนี้ก็ ทันไหม อ้าย ไม่ทัน ไม่เป็นไร เรามีรอบหน้านะคะ เขาใช้ท่านั้นค่อนข้างบ่อย โอ๊ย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  อ่า นี่แหละ ท่าที่แพงรอคอย นี่แน่ แล้วเราก็โหลดกระสุนสวยๆ ลงมานอนสิครับ อ่า แล้วถ้าแพงทำลายตรงนี้ได้ ปีกเขาจะหักไปชั้นหนึ่ง นั่นแหละ แพงจะทำอย่างนั้นกับอีกข้างหนึ่งนะคะ แต่ปีกเขาเล็งยากมากเลยอะ แพงไม่ได้ตั้งคีย์ลัดเอาไว้ แพงก็ต้องคราฟแบบแมนนวลเองนิดนึง พกแดชจุยติดมาด้วยค่ะ เผื่อกาดแตก อย่างน้อยก็ลดความ เสี่ยงในการตายของแพงได้เยอะขึ้น แบบนี้น่าจะแฟลชลงได้ ฟิว เขาติดแฟลชแป๊บเดียวค่ะ เพราะงั้นแพงจะเอาแค่ให้เขาหัวทิ่มก็พอ อ่า เรียบร้อย อุ๊ย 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 โอ้ย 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 จังหวะไม่ดีแป๊บ โอ้ย รอด ขอบคุณเนินที่ช่วยชีวิต ไม่งั้นตะกี้แพงตายแล้วนะคะ เดี๋ยวมันต้องมีจังหวะให้เรา โอ๊ย สวยๆ อืม ยิงหัวไปก่อนแล้วกัน <laughs> ปีกมันส่ายมาก quest นี้เป็น quest hunt นะคะ เพราะงั้นแล้วไม่ใช่ slay เนี่ย จับได้นะคะ แต่ว่าเรดาวเขาไม่ติดกับดักสายฟ้าเนาะทุกคน ก็หลุมนะคะ จงหลุม ถ้ายิงแต่ปีกได้รัวๆนี่นะ จบไปแล้ว <laughs> โอ๊ย <laughs> ไม่ตายได้ยังไงกันนะ ขอผสมกระสุนเพิ่มนิดนึง เดี๋ยวจบจากนี้แพงก็น่าจะไปล่าทำเซตเขาให้ครบๆก่อนนะคะ คือ skin มันสวยอะเนาะ ภาคนี้มันเอาชุด craft มาทำ skin แบบว่าไม่ต้องทำ layer แยกอะไรแบบนี้ละ ก็แค่ craft ชุดเสร็จแล้วเข้าไปเปลี่ยนในเต็นท์ได้เลย แพงว่าสบายดี ไปให้สุดแล้วหยุดที่ทำทุกชุดค่ะ ลงมาเร็ว จุดอ่อนเป็นตรงที่มันเป็นสีน้ำเงินเรืองแสงใช่ไหมย้ายแมปเปล่า อุ๊ย หางเป็นแผล อ๋อ ขอไปเติมกระสุนหน่อยก็ยังดี เทศกาลบลอสซัมเนี่ย ใครที่ login ไม่ครบก็ อย่าลืมรีบไป login กันแล้วกันนะทุกคน อย่าให้หมดเทศกาลก่อน มันแจกของเยอะอยู่ แล้วก็พยายามเคลียร์พวก Daily Login นะคะ Daily Mission อะไรพวกเนี้ยแบบ อืม ได้ของ ได้ชุดนก ได้อะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็มันมีตั๋วที่มันแจกรายวัน รวมถึงตั๋วอาหาร ตั๋วอาหารงกมาก เอ็น พี ซี ก็คงบ่นอะ ใครมันจะอยากเลี้ยงข้าวฟรีแขกทุกวันฮะ สวยงาม อ่า มันมีคนมาช่วยเราสู้เพิ่ม เดี๋ยวก่อน แพงว่า ชี้ โอ้ย ยิงไม่โดน มันอยู่ปลายหาง ไปตีกันตีกัน เดี๋ยวแพงใช้กระสุนพิเศษปืนดีกว่า เป็นเจาะกรอบแบบพิเศษนะคะ มา แต่มันแรงนะทุกคน มันเจาะแบบเจาะ เจาะแบบเนี้ย มาดิ <laughs> มาดิ อ่า โอเค ขออีกดอกหนึ่ง อ่ะ มา โอ้โห แรงกว่ากระสุนปกติฉันอีก โอ้ย เสียดาย ไอ้นั่นหมด ไอ้กระสุนพิเศษหมด เพิ่งจะมาเลยตอนนี้ อ่า <laughs> ขอบคุณมาก สวยๆ นั่นแหละ อืม ลงมานอน อืม โอ๊ย อย่าขัดขาดิเราอะ แมวภาคนี้รู้งานดีอะนะคะ โอ๊ย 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 มีแชะแชะขู่ด้วย สวยงาม โอ้ย ไม่สวยละ เอาปีกมา เห็นปีกแล้วอยากกินก้ามกุ้งเลย ฮ่า สวยงาม ขออภัยครับ สวยงาม สวยงามมาก <laughs> นี่แน่ โอ้ สองจุดเลย อ่ะ ปีกแตก แตกไปเลย เมื่อไหร่ เมื่อไหร่กะโหลกขึ้นรู้เรื่องนะเราอะ อืม ฮ่า อ่า มันอยู่ตำแหน่งที่มีเถาวัลย์พอดีค่ะ บุม เรียบร้อยค่ะ ก็นี่เป็นเซตแพงคร่าวๆเนาะ ยังไม่สุดเท่าไหร่ ก็ขอบคุณที่ติดตาม ชอบกดไลค์ ช่วยกดซับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไป พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ไม่แน่ใจว่าตัวไหนจะเป็นตัวส้มตัวต่อไป สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ ไหนดูดิเวลาเท่าไหร่ ไม่ได้รีบแต่ว่าอยากรู้ โอ๊ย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  ประมาณนี้นะคะ แล้วก็นี่ตั๋วเบต้า เอ้ย ตั๋วแกมมา โอเค